คลิปนี้มารีวิวหูฟัง 1MORE PistonBuds Pro Q สามสิบ ตัวนี้เป็นหูฟังจาก 1MORE นะครับที่ได้ห่างหายจากบ้านเราไปค่อนข้างนานเลยนะครับ ตัวดีไซน์ของหูฟังนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะ มีเขียนว่า 1MORE ตรงนี้นะครับ จริงๆเนี่ยจะมี สอง สีนะครับ มีสีดำแล้วก็สีขาวนะ สีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ นี่มี 1MORE เขียนอยู่ตรงนี้ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องชาร์จ Type C มีปุ่มกดมาให้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นไฟบอกสถานะต่างๆนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยฟึบนี่ไฟก็จะติดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ พอเราปิดก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะทุกคน ดึงขึ้นมาครับฟึบแม่เหล็กเนี่ยค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ ดึงขึ้นมานะครับจะเจอกับตัวหูฟัง 1MORE ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นข้างซ้ายนะ ดึงขึ้นมาอีกข้างนึงนะครับ ก็จะเป็นข้างขวานะครับ ตรงเคสเนี่ยก็จะมีบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ ก็จะมี L กับ R เป็นซ้ายกับขวานั่นเองนะ ซึ่งแม่เหล็กของตัวเคสเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เราดึงขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวดีไซน์หูฟังเนี่ยจะเป็นแบบก้านนะครับ ก้านเนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ 1MORE นะครับของผมเนี่ยตรงด้านบนก็จะเป็นสีออกแบบทองๆนะครับทุกคน แล้วก็หูฟังตัวนี้เนี่ยมีไมค์ทั้งหมด หก ตัวนะครับ แบ่งเป็นข้างละ สาม ตัวนะ เดี๋ยวเสียงไมค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย setting ต่างๆนะครับ ตั้ง shortcut ตั้งหยุดเพลงอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถสัมผัสตรงก้านหูฟังได้เลยนะ มาดูสเปคของหูฟัง คิว สามสิบ ตัวนี้กันดีกว่านะครับ codec เนี่ยจะเป็นแบบ เอส บี ซี แล้วก็ เอ ซี ซี นะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาด driver อยู่ที่ สิบมิลลิเมตรนะครับ บลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะ สามารถเชื่อมต่อระยะไกลได้สูงสุด สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีโหมด Quiet นะครับ Adaptive เอ เอ็น ซี สามารถลดเสียงรบกวนได้สูงสุด สี่สิบสอง เดซิเบลเลยนะครับ ให้ไมโครโฟนมาทั้งหมดข้างละ สาม ตัวนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ดีเลย และมาพร้อมกับการกันน้ำกันเหงื่อ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ออกกำลังกายใส่แบบโดนน้ำได้เลยนะ กันน้ำแบบสบายๆเลยนะครับ มาดูเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยผมจะใช้คู่กับตัว vivo เอ็กซ์ ร้อย Ultra นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้แบบสบายๆนะครับ ผ่านบลูทูธแค่เราเปิดหูฟังขึ้นมาเนี่ย ถ้าใครเชื่อมต่อไว้แล้ว มันจะเชื่อมต่อให้เองเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ฟึบ รอสักครู่ นี่ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะทุกคน นี่มาดูตรงนี้ครับ codec เนี่ยจะเป็น เอ ซี ซี นะครับ คุณภาพเสียงเราก็เปิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูแอปพลิเคชัน 1MORE Music กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันในการปรับแต่งต่างๆนะ นี่ครับ เราเข้ามาในแอปแล้วเนี่ย หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนชื่อรุ่นนะครับ 1MORE PistonBuds Pro Q สามสิบ นะครับ เราก็โชว์นะครับว่าหูฟังแต่ละข้างเนี่ยมีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ ข้างซ้ายเท่าไหร่ ข้างขวาเท่าไหร่ แบตที่ตัวเคสเนี่ยมีเท่าไหร่บอกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิด เอ เอ็น ซี นะครับ สามารถเปิดได้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็คือการ Custom Setting นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่านะครับ เวลาเราจะแตะสองทีให้มันเป็นอะไร เป็นหยุดเพลง เป็นข้ามเพลง เนี่ยเราก็เลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่เราจะไม่สามารถเปิด game mode ผ่านตัวก้านหูฟังได้ เราจะต้องเข้ามาเปิดในแอปนะครับ เลื่อนต่อมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น Sound Option นะ ตรงนี้ก็สามารถเลือก Preset อี คิว ได้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น Bass Boost นะครับ Studio Deep Pop นะครับเลือกได้เลยนะครับ หรือใครจะ Custom อี คิว สามารถทำได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น Preset นะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับ อี คิว นี่ครับ โหมดเกมที่ผมบอกนะครับ จะเรียกว่า Low Latency นะครับ ถ้าเปิดแล้วเนี่ย การ delay ในเกมเนี่ยจะน้อยลงมากๆนะครับ คือแบบแทบไม่ delay เลยนะครับ อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับ เป็นยังไง คือแบบการ delay เนี่ยน้อยมากๆนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะ เหมาะกับการเล่นเกมเลยนะครับ ถือว่าเล่นเกมได้ดีเลยนะสำหรับหูฟังที่เน้นฟังเพลงนะครับ ไม่ได้เน้นเกมนะ ตัวนี้ก็ยังมีโหมดเกมมาให้นะครับ มีประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นต่างๆในแอป One More Music ตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play แล้วก็ App Store นะครับ มีหมดเลยนะ หลังจากที่ดูแอปพลิเคชันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงไมโครโฟนตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าเสียงไมโครโฟนเวลาพูดคุยเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยฟังรู้เรื่องหรือเปล่า เสียงเป็นยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินได้จากเสียงตรงนี้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราทดสอบเสียงไมโครโฟนอยู่นะ เสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตัดสลับกับตัวไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ นี่
ที่ผมใช้อัดอยู่ทุกวันเลยนะครับ ก็คุณภาพเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะ ตอนที่ผมเนี่ยสวมหูฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็เป็นเสียงจากไมค์หูฟังเลยนะครับ มีทั้งหมดข้างละสามตัวแล้วก็
รวมกันเป็นหกตัวนั่นเองนะ คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็คือ
อยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ด้านนอกมีเสียงฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เสียงแอร์นะ
อ่ะ อันนี้นะครับเป็นเสียงจากด้านนอกนะทุกคน ตอนนี้ก็มีฝนตก มีเสียงนกร้องนะครับ มีแบบโอ้โหหลายเสียงมากนะทุกคน เสียงไมค์เป็นยังไงครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เมื่อกี้ลองออกมาอ่าจากห้องดูนะครับ มาอยู่ภายนอกกันบ้างนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับไมโครโฟนของหูฟังจาก One More PistonBuds Q สามสิบ ตัวนี้นะครับ
ต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องการฟังเพลงกันบ้างนะครับ คือการฟังเพลงเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าหูฟัง One More ตัวนี้เนี่ยสามารถฟังได้แบบครบทุกย่านเสียงเลยนะครับ หูฟังตัวนี้จะอยู่แบบระดับกลางๆนะครับ เด่นๆเลยเนี่ยคือจะเป็นเรื่องของเบสนะครับ เบสตัวนี้เนี่ยจะแน่นแบบแน่นมากๆนะครับ คือแบบตึบๆเลยนะทุกคนเด่นๆเลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ใครชอบเบสหนักๆเนี่ยต้องจัดตัวนี้แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับในสเปคเนี่ยแบตเตอรี่ตัวเคสจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่หูฟังเนี่ยจะอยู่ที่ข้างละ สี่สิบสาม มิลลิแอมป์นะครับแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวสูงสุด สามสิบ ชั่วโมงเลยแบบปิด เอ เอ็น ซี นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยชาร์จ สิบ นาทีสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง ชั่วโมงเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหูฟัง 1MORE PistonBuds Pro Q สามสิบ ตัวนี้คือหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง in-ear ที่ใส่สบายมากๆนะครับเวลาใส่เนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยหนักเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบานะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยใครชอบเบสหนักๆตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมกับหูฟังตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับการ delay เนี่ยต่ำมากๆนะครับแทบโอ้ถ้าไม่ slow ดูเนี่ยก็แยกไม่ออกเลยนะครับแล้วก็เรื่องของไมโครโฟนเนี่ยตามที่เพื่อนๆได้ยินไปเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยฟังรู้เรื่องเลยนะครับใช้ได้เลยนะกับ rate ราคานี้นะครับประมาณ พันสี่ร้อย พันห้าร้อย นะครับสำหรับหูฟัง one more ตัวนี้ถ้าใช้โค้ดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้สักประมาณอ่าต่ำสุดน่าจะ พันสองร้อย พันสามร้อย นะครับถือว่าเป็น rate ราคาที่ดีเลยนะแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าใช้งานได้แบบยาวๆสบายๆเลย เอ เอ็น ซี ของตัวนี้เนี่ยผมได้ลองใช้ดูแล้วนะครับเสียงค่อนข้างเงียบเลยนะครับแล้วก็เงียบมาจากตัวหูฟังเลยนะเพราะว่าหูฟังเนี่ยเป็นแบบ in-ear นะครับคือแบบใส่เข้าไปก็เงียบเลยนะแล้วยิ่งเปิด เอ เอ็น ซี เนี่ยเงียบมากๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้เงียบสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะแล้วก็ถ้าเปิดเพลงเนี่ยก็คือแทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยนะครับตัดเสียงรบกวนได้แบบสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจหูฟังตัวนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะอย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดกันด้วยแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ